ขอบคุณมากนะ ยาย20แล้วยาย เอามายายนั่งขัดสมาธิเด้อ เอาธูปมาดอกหนึ่งจะคุยกับมันดีๆแล้วนะยายไม่อยากจะตีไม่อยากจะทำอะไรแล้ว รู้ป่ะ กูเจอมึงนี่กูเห็นหน้ามึงนี่ อีหอกหัก เป็นผีที่ดื้อมาก เป็นผีที่ยากเย็นเหลือเกินโอ้โหอีสัตว์ดูทำหน้าทำตาเด้อมึง อีหอกหัก ฮะอีผีพนัน <laughs> เอ้ยเยียบลิ้นอีสัตว์อะไร แลบลิ้นอีก ไก่ก็แดกแกงเขียวหวานก็แดกแดกไปเลยไอ้เหี้ย อีหอกหักจนต้นไม้กูย้ายออกไปข้างหลังแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มึง ว่าไงโอ้โห ยาย เอาออกมายาย ยายจ๋า ยาย ยายไม่เบื่อหรือไงฮะยาย ยายไม่เบื่อ ยายไม่เบื่อหรือไงยายฮะ ยาย ยาย เขาไปปฏิบัติธรรมไปวัดไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว ยาย เฮ้ย โอ้ยไม่ต้องมาโอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเลยยาย มึงก็ตอนแหลไอ้เหี้ยมึงหลับตาพึดออกเลยเหมือนเบ่งตดไอ้เหี้ย เบ่งขี้ก็ได้พึดเลยโอ้ยยายโอ้ย มึงไม่สงสารร่างเขาเหรอไอ้ห่า ใครไม่โดนไม่รู้หรอกนะครับเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้หรอกนะ แต่ทำไงได้ล่ะ โอ้ยเขาอุตส่าห์มาทำโรงทานมาสร้างบุญสร้างกุศลให้ยาย โอ้โห เฮ้ย จะหาว่ากูรังแกคนแก่อีก บาสดึงมึงนี่ไอ้บาสหนุ่มดึงนี่ มานี่ ไปดึงไม่ใช่ดึงไปใกล้กูนี่ดึงทางตรงอ่ะกูยายอยู่มุมนี้ เอ้ย อียาย เอ้ย ยาย จับปั้มนี่ไอ้เหี้ยจับหมอนปั้มนี่ยายนะ ไปหน้าหันหน้าไปนู้น หันหน้าไปไทยบ้านเหมือนเดิมอ่ะแนวเดิม ยายมึงไอสัตว์เดี๋ยวกูจะหาที่อยู่มันทะลวงที่อยู่กัน อย่ามาใกล้ๆกูมานี่นี่กูจะดูก้นหน่อย นี่ยาย กูไม่ตีหรอกกูจะแม่งทะลวงที่อยู่มึง ไอ้ ไป ไอ้ ยาย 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 ไปยาย ออกไปซะมึงจะไปซ่อนอยู่นั้นไม่ได้ ออกไปยาย ฮึบ ปฏิบัติธรรมมันก็ไปเข้าวัดมันก็เข้าบุญมันก็ทำ ไปยัง เนี่ยตรงเนี้ยออกไปดิ ออกไป เฮ้ย มหากาพย์เลยนะมึงไอเวน อ้าวยายยังจะสู้อยู่ไหมยาย ยาย ยาย ไป ไป ยังไง ยาย ไอ้หนูถอดหมวกเลยมาเนี่ยหมวกถอดเลย มึงด้วยถอดหมวกนั่งดีๆหน่อยขานั่งตรงๆไอ้เหี้ยไม่นั่งไปห้างเลยมึง แหมไอ้เหี้ยนั่งเป็นออฟฟิศเลยสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ยาย เฮ้ย มึงต้องมาเฮ้ยเลยยีหอกหัก หาลวน เดี๋ยวคนหาว่ากูอนาจารอีกไอสัตว์ ไอ้ โอ้ ทรมานเนี่ย เออ เออ เป็นไง เป็นไง ไอ้ยายกูไม่ตีด้วย เกลียดตีนะ มึงจะทนดื้อด้านอยู่ได้ทนไหม ปฏิบัติธรรมก็ไป ไอ้ ยังเฮ้ย ไป เอ้ยแหมคราวนี้ นั่นแหละร้องเยอะๆมึง แล้วมึงจะเจอแบบนี้อีก ไปเลย เฮ้ย ไป ไปซะ ยาย มันว่าอะไรวะ เอว L L L ข้างขวา ฮึบ เอาอะไรวะ เอาให้กูนั่งไงเดี๋ยวมั้งโอ้ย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 ขึ้นมา โอ้ยใหญ่โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ชอบจริงเสียงอย่างนี้เสียงร้องแห่งพูดผีปีศาจ เฮ้ย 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 เออ ไป ไป อยู่ตรงไหนกูจะหาให้เจอ เดี๋ยวก่อนที่ข้างหลัง รักแร้ ที่ซ่อน อืม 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 อียาย วิ่งมานี่อีกให้ยายอืม อืม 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 เฮ้ย เออเออโอ้โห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 อียาย อียายนี่กูไม่ได้ทำเบาๆเลยเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแรงๆเลยว่าเร็วเอาดูแรงอีกอืม อืม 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 ตรงนี้ไม่ต้องจับโอเคขาไหลไม่ต้องจับปล่อยเขาไปเขาดิ้น มึงไปเตรียมหาเนี่ยไอ้เนี่ยกระโถนเนี่ยเขาอ้วนแล้วเดี๋ยวเตรียมกระถางเขาอ้วกเลย เตรียมหากระโถนเขาอ้วกเลย มันจะลงนี่แล้วอย่าเพิ่งเอ็นไปเอาหากระโถนให้ลวกอ้วกกันไอ้ หน้าที่จู้หางขยะนู่น อืม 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 ปล่อยอะไร ไม่ปล่อยหรือปล่อย ฮะว่าอะไรวะ โอ้ยปล่อยอะไรยาย เดี๋ยวภาพออกจะดูรุนแรงนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยต่อยเอาเฉย ยาย เอาขาเนี่ยเอา โอ้ย โอ้ย ไป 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 เฮ้ย ไป ไป ฮะ ว่าอะไรนะ กูได้ยินเขาว่ายอมเหรอมึงยอมกูกี่ครั้งนี่สัตว์ ฮะ ยอมกี่ครั้งนี่หอกหักเพราะแสงของเงา เฮียเหมือนไก่เฮียถูกเชือดเลยสัตว์ โอ้ยเฮียกูเหยียบผิด มาจับมันลุกขึ้นมา เอาหน้ามาทางกูนี่แหมยายกูจะเจาะหัวออกด้วยนะ เดี๋ยวมึง ยังไม่จบ มาใกล้ มา มาเจอยายกี่ทีนี่มันต้องเหนื่อยทุกทีฮึบ เออ เออ ยังไงยาย เออ เออ เอ้ย ยาย โอ้โหอ่อนอ่ะ ฮึบ ยาย ว่าไงยาย ยาย ยายจะดื้ออย่างไหมยาย เมื่อไหร่ยายจะออก เมื่อไหร่ยายจะไป ยายบอกสิเมื่อไหร่ยายจะไป หายาย เมื่อไหร่ยายจะไปสักทีเดี๋ยวก่อนยาย เมื่อไหร่ยายจะไปสักที เออ ไป ไป ไปไป ไปไป ไปซะ ไปจิ้มดู ไป ไป ยาย ออกไปออกไปโอ้ยมันโหไป ไป โอ้โหโอ้โหไป นั่นแหละอยู่นั่นเออนั่นแหละไปไปยาย ไป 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 ยาย แต่พอนอนหงายนอนลง ค่อยนอนเออค่อยดึงนู้น จับไปนอนขึ้นไว้ ยายเอ้ยเอาขาข้างนี้ขึ้นมา กูค่อยๆไล่ก่อนไว้ไอ้เหี้ยหาจุดอยู่มั้งก่อนไอ้ยาย ฮะ ฮึบ เออ ยาย โอ้ยยาย จับวางไว้ขา ไป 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 ซ่อนหน้าเหี้ยไป ไป ไปซะ ยาย โอ้ยาย ยาย ยายไหม ไปยังยาย ไป ยาย เหลือหลังจัด มันไปมหาลัยวัดก็ไม่หายต้องมาหากูหลายครั้ง ดื้อจริงขนาดวัดแม่ง ทำบุญไม่รู้กี่รอบฮะมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ หลายรอบ ยาย เอามาคุยกันได้มึงจะเอาอะไร ว่ามานี่เรามึงต้องร้อง มึงเอาหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ฮะ หลายเที่ยวแล้วมึงต้องร้อง ฮะ จะร้องทำไม ตอแหลก็หลายครั้ง ไอ้ชิบหายอยู่ก็เป็นภาระร่าง เขาไม่ต้องการ ฮะ ยังไง ฮะ อะไร เฮ้ย ยังไง ร้องทำไมฮะเอ้ย ไอ้ เอ้ย มึงจะเอาอะไร คิวก็ยาวเยอะแยะไอ้เหี้ยคนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะ ยี่ห้อหัก ฮะ เอายังไง ยายจ๋า ยายว่ามาสิ บุญเขาก็ทำ พรุ่งนี้หวยออกแล้วไงยาย ฮะ เอาอะไร โอ้ยอะไรยาย ฮะ ยายอะไร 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 ยายอะไรวะ ยายพูดไม่ออกก็เอาให้ออกสักทีดิยาย ฮะ เออ เออ ยาย ยาย ออกแน่มึงยาย กูแบบโอ้โหเหี้ย มหากาพย์ ยาย ยายจ๋า ยายจ๋า เมื่อไหร่ยายจะไปสักทีจ๊ะ ใกล้ยังจ๊ะยาย นี่จะปีใหม่แล้วนะยายนะ จะ68แล้วยาย หลายปีดีดักนะยายนะ หลายปีดีดักแล้วยาย มามันก็โอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนอ่อนนะไอ้สัตว์จะแข็งโป๊กเลยสัตว์ ใครก็แดกยายไม่ลงไอ้เหี้ย อีป๊อป ไอ้อีป๊อป น่วมทั้งตัวเลย มึงอยู่ร่างใครหรือเปล่าเนี่ย ฮะมึงอยู่ร่างใครหรือเปล่าดื้ออย่างเงี้ย เอ้ย อืม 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 อืมอืม อืม อืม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 เอาอ้วกเอารูปเลยรูปเดี๋ยวพุทรูปเอารูปโอเคอ่ะ โอ้ยรูปเลยลุกขึ้นโอ้ย โอ้ลุกขึ้นไป โอ้ยกู โอ้ย อืม
ปัญหาสิวขอเดิมพันด้วยเซตนี้
ต่อไปใครเนี่ยอย่าบอกว่ามึงต่อเลยนะ เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ลึกอาจารย์
ฮะ อยู่ไหนนะ
ออกยาก
อยู่ไหนนะ ก็อยู่ลึกไงอยู่ตูดอยู่นู่นน่ะข้างในอ่ะลำต้งลำไส้เนี่ยฝากแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เขาฝังถุงไว้
เอาฝั่งไหนได้ว่าออกอยู่ยัง ตอนไหนกันผี
สัมภาษณ์เนี่ยทำไมเนี่ย เอาไป ไม่ไป
เข้าไหม
โอเค เอาเรื่อง แต่จานไม่เน่าเลยอะท้อง ภรรยาแล้ว มัน ยังข้าวเลย จับ จับ
โอ้โหยาอีสัตว์ กูขึ้นไปไอ้เหี้ย กูละปวดหัวละปวดเหี้ย เอามีดมาปาดคอทิ้งดิ โอ้ย ยายมึงอีหอกหัก อีเวนตะไล อีเวนเดี๋ยวก่อน
ไปไหมเลย
ไม่มาหน่อย เอาอย่าดม อะไรนะ หลอดลมเลยมึงสูดดมอมท้าไอ้เหี้ยนะมึงยาย ดูดเข้าไปหลอดลมเนี่ยเอาเข้าไป จับนอนจับนอนเลยจับนอนโอ้จับค่อยๆนอนโอ้ยไอ้เหี้ยมันไหลมาเลยอ่ะมึง ไอ้เหี้ยจมูกมึงเสือกบานอีกไอ้เหี้ย เข้าไปลึก ไปไล่เอาไว้เนี่ย ของกูใช้นี่ขังมันไอ้สัตว์อยู่ในหลอดลมเนอะเอาลุกเข้าไปลุกเข้าไป ไป ไป อยู่ข้างในลึกอย่างเงี้ยลึกเลยเอาไว้ ไปพรีเซนเตอร์ยาดมต้องเข้าแล้วไอ้สัตว์ ไป เอา ไปซะมึง เป็นไง ผียายไงผียาย สัตว์จมูกสักใหญ่อีก ไอ้บาสเลยอดเลยเฮีย อดเลยบาสหนึ่งกูให้เขาไปแล้วเนี่ยอยู่ในบาสเมื่อเช้า อ่ะจับลุกขึ้นมา โอ้ยเฮียกูปวดหัวจริงกับพวกมึงเนี่ย ตอนนึง ไงยาย มา ยายจ๋า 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 อืม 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 อืมอะไรยาย ทำไมจ๊ะ อืมอืมอืม โอ้ยนะ อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมไป ไปเฮ้ยอืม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  อืม ไงมึง ร้อน ให้ระบบ หลอดลมเหรอหลอดลมต้องเจอนี่ ไปไป ไป เอาอีสัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ยกูระเบื่อ ยายมึง ถือไว้นี่โยเอาไปดมต่อได้มึง ไงยายมึง โอ้ยยายค่อยไว้เอานี่ไปดมเรื่อยๆนะนี่อันนี้ดมอันนี้เอาไป กลับไปเลยดมนะเอาไปดมไล่เนี่ยไปเอา สูดเลยสูดสูดปึ๊ดปึ๊ดโอ้โหโอ้โหลงโอ้โหเหมือนโอ้เหมือนองค์จะลงโอ้ยอีห่าโอ้ยเวลาหลุดโอ้โห โอ้ยกูโอ้โหอีหอกหัก โอ้เอาเวลาร่างบริสุทธิ์องค์ก็ลงก็ไม่ไล่เองวะ ให้กูมาไล่โอ้โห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  แม่เอา รอก่อนไอ้เหี้ย7-8ให้กระโดดบ่อเลยมึง ฉลองเลยโดดบ่อเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ พระเจ้าจอยอดเยี่ยม โอ้ เอา ให้มันไปเลย
พอแล้วจ้าแค่นี้ลาแล้ว
เออจ้าโอลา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  เอาไป เออไป มากูจะยึดมึงได้มึงมาบ่อยกูก็ใช้เวลานาน เอาไป อันนี้ ยายเอ้ย มาพรุ่งนี้ถูกหวยเสริมต่ออีกเลยมึงโอ้โหกู นี่ดมมาไปใช้นะเวลามีอาการก็ดมเข้าไปซื้อทั้งหมดแล้วก็ซื้อให้กูเป่า จบอีหอกหักอย่างน้อยก็บรรเทาได้ นี่เขียน เฮ้ยนี่เขียนนี่แหมไอ้เหี้ยจะปากกาเขียนแล้ว
โอ้ยงงหมดแล้ว
งงนี่กูก็งงกับมึงเหมือนกัน นี่ฮะกูดมมึงแล้วไอ้เหี้ย อันนั้นเมียอยู่ไหนวะ เนี่ย อ๋อเมียนี่โอเค เพชรบุรีใกล้ๆแป๊บเดียว แค่อึดใจ ปิดไลฟ์แป๊บเดียว เรื่องโบราณ ออกมา ขอให้ร่างกายแข็งแรงขอให้ได้เงินล้าน งวดนี้เนาะ
อ่า
โดนงวดเว้นงวดเหรอ
โดนหลายงวดแล้วจ้ะ
โดนกินหลายงวดเอ้ยโดนได้หลายงวดแล้ว
หลายงวด
อ๋อมีงวดที่แล้วพลาด
งวดนี้บอกให้โดนจ้ะ
เป็นสภาพไปนิดนึง เอา อย่างน้อยยังถูกหวยเอานะ สู้กับมันได้รู้ไหม
จ้ะ
เราก็เปิดอสูรจำศีลก่อนมาจำที่เนี่ยแหละหนูจะใส่ให้ใส่ชุดขาวให้พึดเลยกูกำลัง แต่งไอ้นี่อยู่นะ แต่งสำนักให้มันดูสวยสดงดงามรู้ป่ะ จะได้ดีขึ้น ในบางอย่างอยู่ในวังอสูรตอนนี้ก็สวดมนต์ทุกวันแหละที่สำนักอะ ให้เทวดาเข้ามาเยอะๆอนาคตแล้ว โอเค หน้ามันนี่อีไอโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ร้องแล้วเว้ย มึงก็ควรจะเหนื่อยแล้วแหละไอ้เหี้ยเป็นชั่วโมงเลยเชิญแม่
จ้ะขอบคุณค่ะจ้ะ
โอ้โหแน่นอนจริง เอาไปมียาดมแถมด้วยเอามาไอ้นี่ก็อะไรอ๋อดอกกุหลาบ